สวัสดีจ้าทุกคน มามามื้อนี้สิพาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว สิพาต้มแซ่บเนื้องัวมื้อนี้ มามาเตรียมผักกันก็สิมีข่าตะไคร้นี่ล่ะ ใบบักกูด ต้นหอมนี่ล่ะทุกคน แล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกแห้ง
เนื้อเราก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
มาจ้า เรามาหั่นตะไคร้กันเลยทุกคน หั่นเป็นตอนใหญ่ใหญ่แหน่จักหน่อยหนึ่งหั้นล่ะ บ่ได้ตำเดะจะหั่นเอา ก็สิใส่หลายแหน่จักหน่อยทุกคน สมุนไพรเนาะ มาต่อไปก็หัวข่าจ้าทุกคน เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กเล็กน้อยน้อยเรานี่ล่ะ เพราะว่าเราสิเอาลงต้ม บาดต่อมาเราก็มาเด็ดใบบักกูดจ้าทุกคน นี่เราก็มาเด็ดออกแบบนี้เด้อ เราสิเอาก้านมันออกจ้าทุกคน พอเอาไปต้มแล้วใบบักกูดมันสิหอม คับห้องเลยซั้นล่ะ <laughs> ต่อมาเราก็มาหั่นหัวหอมจ้าทุกคน ก็สิหั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยนี่ล่ะทุกคน พอเอาลงต้มได้นี่ล่ะ แต่บ่ได้ตำเดะ ก็สิใส่หลายแหน่จักหน่อย ใส่หลายมันก็แซ่บจ้าทุกคน ใส่สมุนไพรหลายหลาย ต่อมาเราก็มาหั่นต้นหอมกันเลยจ้าทุกคน จะหั่นประมาณข้อนิ้วหนึ่งนี่ล่ะจ้าทุกคน เพราะว่าเราเอาใส่ไอ้ต้มแซ่บเนาะ เราบ่ได้ใส่ลาบแหม เราก็ต้องหั่นยาวแหน่จักหน่อยหนึ่งจ้าทุกคน ก็สิหั่นประมาณนี้ล่ะ ต่อมาก็มาหั่นผักหอมเปรย์ ต่อมาเป็นผักชีใบเลื่อยจ้าทุกคน ก็ผักหอมเปรย์เรานั่นล่ะภาษาอีสาน หั่นข้อนิ้วหนึ่งนี่ล่ะจ้าทุกคน เพราะว่าเราเอาใส่ต้มแซ่บเนาะ เราบ่ได้ใส่ลาบ ต่อมาเราก็มาหั่นชีหอมจ้าทุกคน ใส่ผักหลายหลายเด้อเมนูนี้ค่อยแซ่บ <laughs> มักผัก ใส่ผักหลายหลายนี่สิหอม ดับกลิ่นดับคาวพร้อม มาจ้า มาติดไฟกันเลย นี่ สิมาคั่วพริกแห้งก่อนจ้าทุกคน คั่วก็สิใส่เกลือนำเด้อ คั่วเพราะว่าสิเอาใส่ต้มแซ่บตกท้ายแหมทุกคน ตำพริกแห้งลงพร้อม ต่อมาก็เอาน้ำเปล่าใส่กระทะลงไปเลยจ้าทุกคน บ่ต้องล้างมัน <laughs> รอกระทะร้อนเนาะ เราก็มาตำบักพริกสดรอก่อน พริกชี้ฟ้านี่ล่ะจ้าทุกคน เพราะว่าเราสิเอาลงใส่ต้มแซ่บนี่ล่ะ ตำแล้วเราก็เอาลงเลยจ้าทุกคน พร้อมน้ำล้างครกแซ่บแซ่บ รอ รอหม้อเดือดเราก็มาตำพริกแห้งท่าก่อนจ้าทุกคน เวลาใช้เวลาให้มันมีประโยชน์ <laughs> เอาใส่ถ้วยไว้ก่อน ตำเสร็จแล้วพริกแห้งเรา นี่น้ำเราก็กำลังเดือดจ้าทุกคน อือ บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ก็หอมแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ อั่น ตะข่าตะไคร้นี่ล่ะจ้าทุกคน ข่าตะไคร้ลงไปก่อน แล้วก็หัวหอมนี่ล่ะ ต่อมาเราก็ใส่เนื้อไปเลยจ้า ที่เราหั่นไว้ ใส่แล้วเราก็คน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  นี่ รอเดือดรอสุกจ้า แล้วเราก็สิปรุงต่อเดะบาดนี้ หือ หลายอยู่เดะ เพราะว่าสิห่อข้าวไปเฮ็ดงานมื้ออื่น นี่เราก็ถิ้มเกลือลงไปจักหน่อยหนึ่ง ใส่ผงนัวผงชูรสเราลงไปจ้าทุกคน ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาของเราจ้า และรสดีของเราเด้อ มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นจ้าทุกคน มันจั่งสิแซ่บแซ่บนัวนัว นี่เราก็สิใส่ดีลงไปแหน่จักหน่อยหนึ่ง นี่ขี้เพี้ยหรือดีนี่ล่ะ อือ เราก็คนคนไปใส่หลายบ่ได้มันสิขม ต่อมาเราก็ใส่น้ำบักนาวลงไปเลยจ้าทุกคน นี่สิได้แซ่บแซ่บ รสเด็ดของเรามันอยู่ตรงน้ำบักนาว อันนี้บ่ได้ใส่น้ำบักนาวสดเด้อ สิใส่น้ำบักนาวขวด แล้วก็ถิ้มบักเขือเทศลงไป มีในตู้เย็นทุกคน เหลือสามหน่วยก็เลยเอามาหั่นใส่แหน่จักหน่อย ให้มันมีสีสัน <laughs> ใส่ลงไปก็จักสิกินบ่ดอก ใส่ซื่อซื่อ แล้วก็ถิ้มใบบักกูดลงไป ว่างหั้นลืมใส่ใบบักกูด โอ๊ย ใบบักกูดผัก ผักหลายจนบ่เห็นผักแล้วอยู่ตอนนี้ เราก็คนไปเรื่อยเรื่อยจ้าทุกคน หือ หอม เป็นตาแซ่บแท้ นี่เราก็ใส่ผักของเราลงไปเลยที่เราหั่นไว้ ใส่หลายหลายแซ่บหลายจ้าทุกคน สมุนไพรเนาะ ใส่หลายมันก็สิหอม หอมผัก หอมทุกอย่างที่เราเฮ็ด มามาจ้ามา อุ๊ย ต้มแซ่บนี่เป็นครั้งแรกของหนูเดะนี่ทุกคน อย่าว่าเด้อ แซ่บอยู่ <laughs> เนื้อก็หลายหลาย สิเอาไปเฮ็ดงานนำล่ะมื้ออื่น ตบท้ายด้วย นี่บักพริกแห้งของเราเลยจ้าทุกคน ใส่ลงไป แล้วก็คนคนจ้าทุกคน มามามาเด้อ มากินนำกัน เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หน้าตาก็สิมีส่ำนี้ล่ะจ้าทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เบิ่งคลิปหนูจนจบเด้อจ้าทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้หนูนำแหน่เด้อ สวัส